สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนค่าย Samsung นะครับ วันนี้ผมมีวิธีไปเช็คเบื้องต้นนะครับว่าแบตเตอรี่ของเราเริ่มเสื่อมแล้วหรือยังนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก กดแชร์ให้กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ให้เราไปที่โหมดการโทรในมือถือของเรานะครับ กดดอกจัน sharp ศูนย์ สอง สอง แปด sharp ระบบก็จะเข้าสู่โหมดเช็คแบตเตอรี่ status นะครับ ให้เราไปสังเกตที่เลเวลนะครับ ตอนนี้มือถือของผมนะครับเลเวลอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะตรงกับแถบด้านบนของเรานะครับ ให้เราแตะที่ Quick Start หนึ่งครั้งนะครับ แตะโอเค หน้าจอก็จะปิดตัวอัตโนมัตินะครับ ให้เราเปิดหน้าจอขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แล้วให้ไปสังเกตที่เลเวลนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มือถือของผมนะครับ อยู่ที่เลเวล แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เราไปเปรียบเทียบกับแถบด้านบนนะครับ ว่าเท่ากันหรือไม่นะครับ ถ้าแถบด้านบนกับเลเวลนะครับ มีปริมาณแบตเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ แสดงว่ามือถือของเรานะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ในสภาพปกตินะครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถเช็คสุขภาพแบตเตอรี่ของเราได้แล้วนะครับว่าอยู่ในสภาพปกติหรือไม่นะครับผม